เริ่มมัดยัง โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Fc Mobile นะครับ ผมว่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะผมปิดเสียงอะไรหมดแล้ว วันนี้ครับจะพามาดูทีมแล้วไป ฝึกกันนะครับ ฝึกจักรยานอากาศนะครับ แล้วก็มาเล่นอีกตาหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูทีมกันก่อน โอ วี อาร์ ทีมผมร้อยหนึ่งครับ เนี่ยหน้าตาทีม นี่ครับ กองหลัง กองกลาง กองหน้าเป็นแบบ เออ ที่จริงผมไม่ค่อยรู้ชื่อนักนักฟุตบอลเท่าไหร่นะ ฝึกเลย ไปให้มามาตัวสำรองเพราะเดี๋ยว โอ พี อาร์ มันไม่ร้อยหนึ่ง มันมันมีร้อยสองผมเปลี่ยนเออตัวนี้ แต่ผมขายไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน กัน เอ้ยลืมให้ดูเงินเลย เดี๋ยวดูเงิน โอเค เงินผมมีเท่านี้ครับ นี่ร้อยห้าสิบสี่ล้าน นะครับ เดี๋ยวไปซ้อมมัน อย่าเพิ่งปิดคลิปสิ เข้าไป เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะ เดี๋ยวก็ฝึกไปงั้นแหละ ไม่รู้ตอนตอนไปแข่งได้ใช้อะไร หรือเปล่า น่าน่าจะได้ใช้ มั้ง ได้ใช้แหละ โอเค มันเริ่มการฝึกครับ เดี๋ยวโชว์ skill จักรยานอากาศนะครับ จักรยานอากาศฟึบฟึบฟึบจุ๊บ นี่ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่กระโดดด้วย กระโดดจะจะดีกว่านี้ ฟึบ เซฟไว้ได้แต่ ฟึบ ปุ๊บ อืมเย้ ผมรู้สึกว่าตอนผมไม่ได้อัดคลิปมันมันดีกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ผม อัดคลิปมัน แย่กว่าเดิม <laughs> คือมันดีมันมันเกือบได้แล้วก็ อืม ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมลองอีกวิธีหนึ่งแล้วกัน ผมจะสอนด้วย สำหรับขั้นพื้นฐานนะครับ วิ่งมาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะวิ่งแบบไหนก็ได้ แล้วแต่คุณ แล้วเห็นคำว่าผ่านตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็ เออสอนไม่ทัน แบบนี้แบบนี้ แต่ตอนที่ผมฝึกอยู่มันต้องมีท่าเรนโบว์แล้วในทีมคุณต้องทำได้ แบบนี้ แต่มันใช้ไม่ได้
กำลังมา
โอเค ฟึบ ริมเส้น ริมเส้น นี่ มาริมเส้นแล้วไง ริมเส้นแล้วไง แล้วหลังจากนั้น แจ็คสันหวังก็ไม่ค่ะ เตะแบบปกติฮะ สุดยอด วิ่ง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  วิ่งยังไงยังไง จะถนัดขวากัน เอิม ปุ่มเดินกดผิด ผมจะฝึกจักรยานอากาศไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ พอได้ปุ๊บไปแข่งเลย อืม ผิดอีกแล้ว มัน มันต้องเลื่อนไปข้าง เดี๋ยวผมลองอีกครั้ง อาจจะได้ก็ได้ อาจจะต้องไปที่ตรงข้าม ขาที่เขาถนัดกัน เยี่ยม จากนั้นกด โอ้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 โห ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้กดลากเลย ไม่ถึงว่าปุ่มอะไรอะ มา มา หลังจากนั้น วิ่ง วิ่ง นี่แบบนี้นะทุกคน แบบนี้ ชนขานะโอ้ย ถ้าเมื่อกี้เข้าสวย สวยมาก จำคลิปช็อตที่ผมเคยเอาไปลงได้ไหม อันนั้น ผม กว่าจะได้ครับ คือทำนานมาก นี่ก็ทำนานเหมือนกัน โอ้โห แบบนิดเดียวนะ จะเข้าแล้วนิดเดียวเมื่อกี้เนี่ย ทุกคนจริงๆนะ เมื่อกี้นิดเดียว จะเข้าละ โอ้โห ชนคาน สนั่น มีใครถนัดเท้าซ้ายเท้าซ้ายไหม มารับบอลนี้ เอิม ผิด ผิด เอิม ไม่ได้เลื่อน เมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดนะ เดี๋ยว ทำอีกรอบนึง ถ้าได้ก็คือออกเลยนะ ก็คือไปแข่งเลยอะ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะ ถ้าไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูได้ครับ อาจจะดูไม่ทัน อุ้ย เมื่อกี้ คืออะไร ใคร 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 นั่น ริมเส้นพอดี ไปริมเส้นสิ ริมเส้น ริมเส้น เออ อย่าให้ออกแล้วกันนะ อุ้ย เล่ไปหนึ่ง วิ่ง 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 วิ่งไปริมเส้น เออ เฮ้ยแบบนั้นแหละ สวยงาม ลูกที่สวยงาม ตอนนั้นนะผม ผมในในคลิปสั้นถ้าเกิดคนที่ดูอาจจะรู้แล้วก็คือ ผมเตะฟรีคิกใช่ไหมเตะไม่เข้าใช่ไหม เตะไม่เข้าแล้วมัน แล้วมันเหมือนเหมือนส่งไปอีกคนนึงอะ แล้วมันโดน แล้วมันไกลแล้วแล้วทีเนี้ยเวลาผมยิงอะผมชอบ กดยิงกดยิงอะแล้วเลือกลากลงอะมันก็คือวิธี วิธีเออ วิธีทำจักรยานอากาศ ตอนนั้นคือผม แบบผู้เล่นผมอะยืนยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วส่งมาใช่ไหม ผมก็ปัดเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วมันก็จักรยานอากาศให้แค่นั้น คือไม่รู้เข้าคือไม่รู้ผมทำได้ไงนะ อยู่ดีๆก็ทำได้ ครั้งแรกที่ที่ได้แบบแบบตอนแข่งนะ หมายถึงตอนแข่งที่ได้ ครั้งแรกนะอุ้ย ออกออกซะ ลองมาสิบสี่ครั้งทับเก้าสิบเก้าใครจะไปทำหมด ใครจะไปออกเยอะขนาดนั้น โอ้โหหม่งไปทีหนึ่ง ไปตรงนี้เลย มาแถวๆนี้แล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยนะครับ โอ้โหแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับผมออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คลิปที่แล้วก็คือผมโดนสามศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าคลิปช็อตที่ผมทำจักรยานอากาศได้อันนั้นเสมอสาม สามสามถึงว่าดีเลยนะ ผมอยู่โปรหนึ่งแล้วครับนี่ตอนนี้ นี่อะไรผมจะไปเล่นอันนี้ครับ ดวลตัวต่อตัวก็ก็ถือว่าแบบง่ายนะง่ายมากๆคือไม่สำหรับบางคนอาจจะยากผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ก็ก็ก็ง่ายก็ก็ง่ายก็ยากช่าง เล่นเล่นเล่นเถอะทุกคน โอเคทุกคนผมนี่เข้ามาในเกมเดี๋ยวเล่นนั้นนี้ผมเสร็จผมว่าน่าจะจบคลิปอุ้ย อุ้ยกองหลัง เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด กองหน้า หกร้อยสามก็ก็เท่านี้แหละ นะทุกคน เจอกับบีบี เจอกับ อันนี้ โอ วี อาร์ ทีมผมร้อยหนึ่งทุกคนจริงๆนะ อยู่ดีๆก็ขึ้นร้อยหนึ่งไม่รู้ทำไมกากาก็ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ห่างอะไรกันเยอะมากขนาดนั้น คือมันไม่เหมือนตอนซ้อมมาดิก็คือตอนซ้อมมันมันจะมีแค่ผู้เล่นในในทีมผมใช่ไหมเขาจะไม่แย่งบอลเลย เพราะว่ามันเป็นผู้เล่นในทีมผมทำไมเขาไม่แยกทีมตอนซ้อมอ่ะ น่าจะน่าจะตอนน่าจะเป็นการซ้อมมั้งผมว่า ต้องหาบอลบุกขึ้นหน้า อุ้ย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  ผมลืมไป ตัวนี้มันมันจักรยานมันไม่ใช่จักรยานมันมันเรนโบว์ไม่ได้ มีบางตัวเท่านั้นที่ผมที่มันเรนโบว์ได้ ถ้าไมโลที่เรารู้จักกันเอง ถ้าเกิดเสมอคือดีนะ แต่ว่า ก็บวกเหมือนกัน แต่บวกแต่บวกไม่เยอะมากช่วยหมายถึงช่วยนะทุกคน คือแหลกมากทุกคนตอนอัดคลิปอะตอนตอนไม่อัดคลิปนี่คือไม่แหลกเลยนะ โอ้ย จะเพาช็อตนี้เออไม่ไม่เข้าน่าจะไม่เข้า คือตอนนี้ค้างไปแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บโอเคไม่ค่ะโอเค หายค้างแล้ว จังหวะนี้นะส่งบอล ขึ้นหน้าไปแล้ว ไม่รู้ทำไงอ่ะเอาเรนโบว์ไม่โดนแย่ง จากนั้น ตัวอะไรไม่รู้ผมอ่านชื่อมันไม่ออก ถ้าเกิดชนะดีเสมอก็ดีแพ้ไม่ดี แพ้นี่คือแย่มาก หุยหุยกลับไม่ได้ ตามไม่ได้ฟุฟุ จบครึ่งแรกแล้ว เร็วจัง เวลามันก็เร็วแบบนี้ทุกคนไม่ไม่ต้องอะไรมาก เพราะเพราะถ้าเกิดมันตามเวลาจริงก็ก็นานเกินไปอ่ะ หลายชั่วโมง ประมาณชั่วโมงกว่าๆมั้ง เท่าที่ผมจำไม่ผิดก็เก้าสิบนาทีก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเออ ยิงยิงยิงโอ้โหมันกดยิงแล้วไม่ได้ มันค้างไม่รู้ทำไมชอบค้างตอนตอนสำคัญทุกที ตอนจุดแบบจะยิงได้เลยอ่ะ ชอบมาค้างทุกทุกทุกรอบเลยที่เล่นนะ สไลด์สไลด์ไม่ไหวแล้วเอาเอาเฮ้ยได้ เฮ้ย ผมรู้ผมไม่ได้แล้ว ยิงไกลไปเลย โอ้โอ้ โอเคผมได้ลูกทุ่มละ ก็เท่านี้ปุ๊บ รู้สึกเขาเน็ตแดงฮะ อาจจะแดงนะ ยิงยิงยิง ยิงนี่ จะจบแล้ว หกสิบนาทีแล้ว โยนเร็วๆดี เออนั่นแหละ ไม่จับบอลไปเลย แบบ คือมันกระตุกมากตอนตอน ถ่ายคลิปอะ มันชอบก็ ตอนถ่ายคลิปอย่างเดียวด้วย ตอนไม่ได้ถ่ายคลิปผม ลื่นมากนะทุกคน โอ้ยค้างแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว อืมก็กลับมาแล้ว ขยับนิดเดียวฮะ สัญญาณกลับมาแล้ว ทำต่อทำต่อ กดยิงไปเลย เลี้ยงผ่านใช้ skill ไม่ได้อะ โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอ้า มันชอบจะจบเกมทุกครั้งเลย เสมอก็ก็ได้อยู่แหละศูนย์ศูนย์ก็ได้อยู่ เอ้า เราเพิ่งมาลื่นตอนนี้เนี่ยนะ โอเคจบแล้ว งั้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์บ๊ายบาย